ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
เฉินเซี่ยงโฉบลงอย่างรวดเร็วพร้อมปลดปล่อยรัศมีมังกร เนื่องเพราะสัตว์ปีศาจส่วนใหญ่จะสั่นกลัวเมื่ออยู่ต่อหน้าอำนาจของมังกร หลังจากกระรอกขาวตัวนั้นสัมผัสได้ถึงแรงกดดันของมังกร มันใจลอยไปครู่ทำให้พุ่งเข้าชนกับต้นไม้เกิดเป็นภาพที่ตลกขบขันเป็นอย่างมาก ในจังหวะที่เฉินเซี่ยงกำลังจะซัดฝ่ามือใส่กระรอกตัวนั้นให้ตาย กลับบังเกิดเป็นแสงสีขาวแผ่พุ่งออกจากกระรอกขาวตัวนั้น ทำให้เฉินเซี่ยงประหลาดใจอย่างยิ่ง แต่ไม่นานแสงสีขาวนั่นก็หายไปเหลือทิ้งไว้เพียงสาวน้อยในชุดคลุมสีขาวผู้มีใบหน้ากระจ่างใสและผิวพรรณที่ละเอียดอ่อนกำลังนั่งอยู่บนหิมะขาวกระจ่างพวกนั้น นางใช้มือเล็กๆน่ารักของนางกุมหัวเบ้ปากทั้งยังปรากฏน้ำตาที่ขอบตาของนาง ดูเหมือนว่านางกำลังจะร้องไห้และท่าทางของนางเองก็น่ารักน่าทนุถนอมเป็นอย่างมาก เมื่อได้เห็นกระรอกน้อยที่จู่ๆก็กลายเป็นสาวน้อยน่ารักวัย 8-9 ปีเฉินเซี่ยงถึงกับผงะถึงเขาจะเคยได้ยินว่าสัตว์ปีศาจสามารถเปลี่ยนรูปร่างได้ แต่ที่ทำได้แบบนั้นก็มีแต่พวกที่แข็งแกร่งมากๆเท่านั้น แต่นี่มันกระรอกน้อยจอมขโมยที่มีแต่ความเร็วสุดยอดเท่านั้น มันไม่ได้แข็งแกร่งอะไรเลย ทำไมเจ้าถึงขโมยเม็ดยาปราณแท้จริงของข้า เฉินเซี่ยงถามด้วยใบหน้าเย็นชา ถึงนางจะน่ารังเกียจเอามากๆ แต่นางยังคงเป็นสาวน้อยน่ารัก แต่ถึงอย่างนั้นเฉินเซี่ยงก็ยังทำท่าทำทางไม่ดีเวลาจ้องมองนาง ข้าหิว ท่านทำให้ข้าสับสนแล้วยังเขกหัวข้าอีก มันเจ็บนะข้าเกลียดท่าน สาวน้อยแหงนหน้าขึ้นพร้อมกับหยดน้ำตาสองหยดร่วงหล่นลงมาจากดวงตาพร่ามัวของนาง นางขบริมฝีปากพลางจ้องมองเฉินเซี่ยง ทันใดนั้น เฉินเซี่ยงเหลือบไปเห็นบางสิ่งขนาดเล็กสองสิ่งอยู่บนหัวของนางมันดูเหมือนเขากวางขนาดเล็กเอามากๆเขากวางไม่ใช่ว่ามันเป็นเขามังกรหรอกเหรอ เฉินเซี่ยงเชื่อมสองเรื่องเข้าด้วยกันอย่างรวดเร็ว เนื่องเพราะเขาจำได้ว่าเมื่อ8 เดือนที่แล้วได้มีการถือกำเนิดขึ้นของมังกร ไม่ใช่ว่าสาวน้อยนางนี้เปลี่ยนร่างมาจากมังกรตัวนั้น มังกรสาวน้อยนางนี้แท้จริงแล้วเป็นมังกร ไม่ว่าจะยังไงเราต้องจับมังกรตัวนี้ไว้ให้ได้ ซูเหมยเหยาอุทานออกมาอย่างรวดเร็ว และน้ำเสียงของนางยังฟังดูตื่นเต้นเอามากๆ นางแข็งแกร่งแม้นางจะเป็นมังกรน้อย แต่ไม่ได้หมายความว่านางอ่อนแอเฟยยู่อยู่เดือนสมองของเฉินเซี่ยงว่างเปล่าในฉับพลันเขาไม่คิดเลยว่าจะได้พบกับมังกรน้อยตัวนี้หลังตกใจไปพักหนึ่งเฉินเซี่ยงจึงสงบใจลงอย่างรวดเร็วเมื่อเขาตั้งสติได้แล้ว เขาจึงหยิบเอาขนมเม็ดยาปราณแท้จริงออกมาเล็กน้อยแล้วยื่นส่งให้กับนางใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความละอายเขากล่าวด้วยรอยยิ้มที่อ่อนโยนสาวน้อยข้าขอโทษหากเจ้าบอกข้าว่ากำลังหิวข้าย่อมไม่ไล่ล่าเจ้าเช่นนี้ และข้าก็จะไม่คิดว่าเจ้าเป็นขโมยเช่นนี้สาวน้อยดมกลิ่นเม็ดยาปราณแท้จริงในมือเฉินเซี่ยงทั้ง5เม็ดน้ำตาของนางพลันหยดลงจากดวงตากลมโตของนางอีกครั้งนางชำเลืองมองเล็กน้อยก่อนใช้มือน้อยๆของนางคว้าเม็ดยาทั้งหมดไปจากมือของเฉินเซี่ยงด้วยความเร็วราวกับสายฟ้าเมื่อเห็นความเร็วขนาดนั้นเฉินเซี่ยงได้แต่อ้าปากค้างตอนนี้เจ้ายกโทษให้ข้าแล้วใช่ไหมเฉินเซี่ยงนั่งลงพร้อมกับมองใบหน้าเล็กๆที่น่ารักและละเอียดอ่อนของนางหลังจากสาวน้อยสวาปามเม็ดยาทั้ง5เม็ดอย่างเพลินอารมณ์แล้วนางก็ยิ้มหวานให้เฉินเซี่ยงถ้าท่านให้ข้ามากนี้อีก10เม็ดข้าจะยกโทษให้ท่านด้วยอายุเพียงเท่านี้ เฉินเซี่ยงไม่คิดว่าสาวน้อยจะฉลาดขนาดนี้นางดูไม่เหมือนมังกรน้อยที่เพิ่งเกิดหรือว่าหลังจากมังกรถือกำเนิดขึ้นความฉลาดเฉลียวของพวกมันจะพัฒนาได้รวดเร็วมาก เฉินเซี่ยงมีเม็ดยาปราณแท้จริงมากมายเขาหยิบออกมาทั้งหมด20เม็ดแล้วยื่นส่งให้นางทั้งหมดไม่นานสาวน้อยคนนี้ก็กินพวกมันจนหมดในตอนนี้สาวน้อยมีแววตาที่ยากต้านทานขณะนางกำลังรอเฉินเซี่ยง นางทำท่าทางเรียบร้อยและน่าสงสารซึ่งมีผลกับซูเหมยเหยาเป็นอย่างมากจนทำให้นางร้อนใจและแทบจะทนออกมากอดสาวน้อยไม่ได้ตอนนี้เฉินเซี่ยงดูเหมือนกำลังล่อลวงสาวน้อยด้วยลูกกวาดหวาน เขาหยิบเม็ดยาปราณแท้จริงออกมาอีก10เม็ดก่อนจะถามสาวน้อยเจ้าเปลี่ยนเป็นข้ามีชื่อว่าพี่สาวหลงอย่าเรียกข้าว่าสาวน้อยสาวน้อยพูดแทรกขึ้นอ้อพี่สาวหลง ทำไมเจ้าถึงเปลี่ยนร่างเป็นกระรอกน้อยละเฉินเซี่ยงถามสาวน้อยหัวเราะคิกคักเมื่อตะกี้ท่านเพิ่งเรียกข้าว่าพี่สาวหลง พี่ชายคนนี้นี่โง่จริงๆดูเหมือนว่าท่านจะโง่มากนะแต่ไม่เป็นไรข้าจะบอกท่านเอง ข้าคือมังกรข้าสามารถแปลงร่างเป็นอะไรก็ได้ที่ข้าเห็นเป็นไงเจ๋งไหมล่ะเฉินเซี่ยงขดปากเล็กน้อยเขาโดนแหกตาเต็มๆแต่เดิมเฉินเซี่ยงคิดว่าสาวน้อยคนนี้ฉลาด แต่คาดไม่ถึงว่านางจะเป็นพวกชอบทำตัวอวดเก่งขนาดที่กล้าชี้บอกว่าตนเองเป็นมังกรเจ้างั่งไม่คิดหน่อยเหรอว่าทำไมข้าถึงกล้าบอกว่าข้าเป็นมังกรสาวน้อยหัวเราะซุกซนเฉินเซี่ยงผงะด้วยความประหลาดใจอีกครั้ง เพราะเขาไม่คิดว่าเรื่องมันจะเป็นแบบนี้เจ้าโง่ข้าฉลาดมากใช่ไหมล่ะ ข้ายังรู้อีกว่าเจ้ากำลังจะบอกข้าว่าข้าเป็นมังกรสาวน้อยกอบหิมะเต็มกำมือแล้วบีบมันให้กลายเป็นลูกบอลนางหัวเราะอย่างซุกซนแล้วขว้างบอลหิมะใส่เฉินเซี่ยงแต่ก่อนที่เฉินเซี่ยงจะทันได้ขยับตัว บอลหิมะลูกนั้นก็กระแทกเข้าที่ใบหน้าของเขาอย่างจังทำให้สาวน้อยมีความสุขเอามากๆข้าชื่อหลงเสวี่ยอีข้าเป็นมังกรขาวที่เพิ่งเกิดหลงเสวี่ยอีหัวเราะซุกซนก่อนกล่าวก่อนหน้านี้ ข้าได้ยินบางคนบอกกับท่านว่าข้าเป็นมังกรและท่านควรจะทำทุกอย่างเพื่อจับข้าให้ได้ ถูกไหม เฉินเซี่ยงซูเหมยเหยาและเป่ยยู่อยู่ต่างพากันตกใจกลายเป็นว่ามังกรน้อยตัวนี้ได้ยินเสียงพูดคุยของพวกนางที่อยู่ภายในแหวนหลงเสวี่ยอีมองที่มือเฉินเซี่ยงถึงแหวนจะล่องหนอยู่ แต่ดูเหมือนว่ามังกรน้อยตัวนี้จะมองเห็นจริงๆจู่ๆเฉินเซี่ยงก็รู้สึกว่าเขาถูกสาวน้อยคนนี้มองออกอย่างทะลุปรุโปร่งเยี่ยม น่าเกรงขามมากๆเส้นชีพจรวิญญาณหยินหยางศักดิ์สิทธิ์จิตวิญญาณแรกเริ่มแห่งเสิงเต้าแล้วเจ้ายังบ่มเพาะทักษะศักดิ์สิทธิ์ผลาญมังกรที่ทรงพลังที่สุดของตระกูลมังกราวเคล็ดมังกรด้วย และดูเหมือนว่าเจ้าจะมีกระบี่ครามผลาญมังกรที่ตีขึ้นจากการช่วยเหลือของมังกรครามแห่งตระกูลมังกรราวใบหน้าเล็กๆของหลงเสวี่ยอีเต็มไปด้วยความตกใจ นางคาดไม่ถึงว่าในโลกใบนี้จะมีคนผู้หนึ่งที่ครอบครองสิ่งที่ท้าทายสวรรค์ทั้งหมดพวกนี้ เฉินเซี่ยงกลืนน้ำลายเขาตกใจกว่าสาวน้อยคนนี้เสียอีกมันคือความไม่สบายใจเพราะเขาเพิ่งจะถูกสาวน้อยคนนี้มองเห็นทุกสิ่งทุกอย่างเจ้าคงเป็นเฉินเซี่ยงที่ถูกกลุ่มคนตามล่าก่อนหน้านี้ เมื่อตอนอยู่ในป่าข้าได้ยินหลายๆคนพูดถึงชื่อของเจ้าข้ารู้ว่าเจ้าเป็นคนที่ทรงพลังมากๆหลงเสวี่ยอีเลียริมฝีปากก่อนจะมองเฉินเซี่ยงโดยท่าทางหิวโหยอีกครั้งเฉินเซี่ยงตกใจ เขาถอนหายใจแล้วจึงหยิบเอากล่องเม็ดยาปราณแท้จริงออกมาสาวน้อยถึงข้าจะไม่ใช่คนดีนักแต่เจ้าจะพบเจอกับคนที่มีของอร่อยอร่อยให้เจ้ากินทุกวันได้อย่างข้าได้ยังไงเฉินเซี่ยงยิ้ม เขาสงบใจตนเองลงและเห็นว่าสาวน้อยคนนี้มีความคิดที่จะอยู่กับเขาก็ใช่หากข้าเผยตัวว่าข้าเป็นมังกรมันย่อมนำปัญหามาให้ข้ามากมาย เจ้ามีสิ่งดีๆหลายสิ่งและเจ้ายังไม่มีความคิดที่จะสู้กับข้าดอกจันงำงำงำดอกจันหลงเสวี่ยอีกยักหน้าพลางกินเม็ดยาพวกนั้นเหมือนกับนางกำลังกินข้าวแสดงให้เห็นว่านางหิวโหยมานานแล้ว ข้าให้ของกินพวกนี้กับเจ้าได้แต่ข้ามีสิ่งที่ดีกว่านั้นแต่เจ้าต้องช่วยเหลือข้าบางอย่างถึงเจ้าจะดูเหมือนสาวน้อยแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเจ้าโง่เฉินเซี่ยงกล่าว หลงเสวี่ยอียัดเม็ดยาพื้นฐานแท้จริงเข้าไปในปากในขณะที่นางกำลังเคี้ยวนางก็พูดไปด้วยในเวลาเดียวกันทำให้ท่าทางของนางน่ารักเป็นอย่างมากจนเฉินเซี่ยงแทบอดไม่ได้ที่จะหยิกแก้มของนาง ถึงข้าจะไม่รู้ว่าเจ้าบ่มเพาะจิตวิญญาณแรกเริ่มแห่งเสินเต้าได้อย่างไรแต่ข้าไม่หันเนนอไอจอว่าเจ้าไม่รู้วิธีการบ่มเพาะแน่นอนแต่ข้ารู้ เจ้าสมควรรู้ว่ามังกรอย่างเราแรกเริ่มเดิมทีแล้วเราไม่ได้บ่มเพาะร่างกายเป็นอย่างแรกแต่เราบ่มเพาะเสินเต้าจนกระทั่งสามารถกลั่นออกมาเป็นร่างกายของพวกเรา มีเพียงวิธีนี้เท่านั้นที่จะทำให้พวกเราฟักออกมาจากไข่ได้
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ